เพิ่นปลูกมันแม่นบ่ตะกี้สิมาปลูกมันอีกบ่ได้ดอกแม่ก็เลยเอามันผสมผสาน12ไร่ปลูกไปเบิดหม้องใดว่างก็เอาลงเบิดซุแนวบักพร้าวน้ำหอมบักเงาะมีไก่มีกุ้งฝอยมีปลาซิวมีเป็ดไก่บ้านไก่หยังก็มีเบิดไข่มันก็ได้มื้อละ7-8แผงแผงละ100ก็ได้ไปหาขายก็มื้อนี้ก็เบิดแล้วว่ามันสิคู่กันบ่เท่านั้นเฉลี่ยไข่นี่มันก็ได้700-800แล้วกุ้งขายมื้อละโล400บักฮุ่งนี่ก็มื้อละ2 ห้าลังมื้อก็ได้1,500ห้าลังมื้อก็ได้1,100ห้าลังมือก็ได้2,000ไปซะแล้วนี่ล่ะได้ทุกมื้อทุกมื้อทุกปลูกมะลินจี500ต้นทุนเทียเดียวเศรษฐกิจพอเพียงก็ว่าได้มีเบิดใส่ห้ามเลี้ยงปลาบ่ได้เอาหัวอาหารให้จักเที่ย
อืม เพิ่นใหญ่บ่ครับ
ใหญ่ขนาดได้เดือนเดียวนี่เบิ่งไปหยังต้มอิ่มพู้นแล้วเฮ็ดกับพ่อสองคนเท่านี้ล่ะแม่ก็ว่าแม่พ่ออยู่ยุ่นแล้วคือมันบ่เฮาบ่ได้ไปทำงานรายวันแม่ไปทำงานรายวันก็เบิดมื้อเบิดเว้นแม่นบ่เฮาเก็บมื้อละ100 200มันดีแล้วเหลือขายก็ได้กินเหลือกินอีกก็ได้ขายมันเลยพออยู่แหมคือจังซี่แล้วสำบายเลยบ่ได้ยากอีหยังเลยบ่ได้ยุ่งกับผู้ใดแหม
<laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับเกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับเมื่อนี้วันนี้สิพาพี่น้องมาเบิงสุดยอดนะครับ เกษตรผสมผสานของคุณแม่สุภาพจันทกุล
จ้ะ
พิกัดเราอยู่ที่บ้านโนนสมบูรณ์ตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น
จังหวัดขอนแก่น
นะครับ นี่ครับเจ้าของแปลงแม่สุภาพสวัสดีครับแม่ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับผมกำลังให้อาหารปลาบ่ครับ
ให้อาหารป่า
ครับ ให้ห้ำนี่บ่แม่
ให้ห้ำนี่ล่ะ
โอ้ใช่ห้ำเลี้ยงปลา
ใส่ห้ำเลี้ยงปลาบ่ได้เอาหัวอาหารให้จักเที่ย
เพิ่นใหญ่บ่ครับ
ใหญ่ขนาดได้เดือนเดียวนี่เบิ่งไปหยัง
ครับ
ต้มอิ่มพู้นแล้ว
ตัวใหญ่เลยเนาะแม่เนาะ
ตัวใหญ่แล้ว
อันนี้เป็นปลาหยังครับ
ปลานิ่นมัน
ปลานิลหมัน
แมน
เลี้ยงมาได้เดือนหนึ่งบ่เคยให้อาหารเลย
ได้เดือนเดียวละนี่ บ่ให้จักเที่ยให้แต่ห้ำ
ครับบ่เคยให้อาหารเม็ดเลยให้แต่ห้ำ
ห้ำนี่ก็หว่านมื้อละเที่ยหว่านแต่ยามมื้อแลง
ผมว่าแม่
แม่นยามกลางเว็นยามมื้อเช้าสิบ่หว่าน หว่านให้ยามมื้อแลงเที่ยเดียวมื้อละก็คุ
ครับ
ซ้ำนี่ล่ะ
แต่ว่าสังเกตเบิ่งเพิ่นก็โตซ้ำ
ว้ายใหญ่แล้วดิ
3 นิ้วเลยเนาะแม่เนาะ
3 นิ้ว 4 นิ้วพุ่นแล้วพุ่นน่ะ
3-4 นิ้วแล้ว
แม่นใหญ่ไวตัวปลานิ่นมันใหญ่ไว
ครับ การเจริญเติบโตดีอยู่
แม่น
โดยที่บ่ต้องไปง้ออาหารกระสอบ
บ่ง้อมันกินธรรมชาติของมันจังซี่แล้วเฮาก็ซอยห้ำมันไปซื่อบ่ล่ะเบิ่งเป็นหยังพุ่นน่ะ
โอ
หนาตึ๊บแล้วพุ่นล่ะ
้ เป็นตาอ่อนซ่อน
เฮ้ย
อันช้านี่เลิกหลายปานใดครับแม่
สานี่เลิกอยู่มือรถแมคโคร
ผมว่าครับ
แม่นแต่ว่านั่งเป็นซ่านอยู่ ไปทางนั้นมันเป็นซ่านให้ปลาขึ้นไปเล่นอยู่ เลิกตรงกลางนี่ล่ะ ก็สิ4 เมตรนี่ล่ะ
ครับผม มีทีทั้งหมดจากไรครับแม่สุภาพครับ
12 ไร่
12 ไร่
แม่น
12 ไร่นี่คือแม่เฮ็ดผสมผสานหมดเลย
เฮ็ดผสมผสานปลูกไปเบิดหม้องใดว่างก็เอาลงเบิดซุแนว
ครับ
บักพร้าวน้ำหอมมันใดบักเงาะลงเบิด
บ้านด้านการเลี้ยงนี่เฮาเลี้ยงหยังแน่ครับแม่
ต้นมันก็สิมีไก่ มีกุ้งฝอย มีปลา
ครับ
มีเป็ด
ว่าง่ายๆก็อยู่นี่ครบวงจรเลย
ครบ <laughs> ครบ
<laughs> โอ้ยสุดยอดเลยโอ้หลายอีกนะแม่เนาะ
หลายไก่บ้านไก่หยังก็มีเบิด
ครับ
พุ่นน่ะเบิ่งเป็นหยังพุ่นน่ะเบิ่งมันมา
โอ
มัน้บ่ย้านคนเด้
โตใหญ่อีหลีผู้ใดว่า
ตัวใหญ่ มันใหญ่ไวอยู่ปานนี้
ผู้ใดที่อยากเลี้ยงปลาแต่ว่าบ่อยากซื้ออาหาร สามารถใช้วิธีนี้ได้ เดือนหนึ่งนี่เฮาสิหมดหลายบ่แม่ค้าห้ำ
บ่แม่ก็ซื้อมา500มันก็ได้5
ครับ
สอบแม่นบ่เลี้ยงเทิงเป็ดเลี้ยงเทิงปลา
โอ้
ได้โดนอยู่เด้ได้
นี่
เป็นเดือนพุ่นเด้
เป็นวิธีการลดต้นทุนเลยนะแม่เนาะ
เฮาก็ปล่อยมื้อใดเฮานี่เฮาก็จังค่อยให้มันกินบ่หาได้ให้ซุมื้อคิดว่าเอาเหลือตัวมันแล่นมาหาจั่งซี้ก็เอามาบานให้มันก็นางสิก็มันก็ได้กินซ้ำนี่แล้วมันก็หากินของมัน
ไปเบิ่งข้างบน
กิน ผักบุ้งผักหยังไปจั่งซี้
ครับ แม่สุภาพครับเฮ็ดเกษตรผสมผสานมาโดนส่ำใดแล้วครับแม่
เอ้าก็ปีเดียว
ปีหนึงบ่ครับ
แม่น
โอ้เพิ่งมาเริ่มเฮ็ด
แม่นหัวแต่มาเริ่มเฮ็ด
แต่กี้หม้องนี้เฮ็ดหยังครับ
แต่กี้เพิ่นปลูกมัน
แต่กี้เป็นไร่มันธรรมดา
แม่นเป็นไร่มันธรรมดา
แน่เป็นไร่มันธรรมดาเฮ็ดจั่งใดคืออยากเปลี่ยนมาเฮ็ดแบบเกษตรผสมผสานครับ
แต่กี้มันเป็นของผู้อื่นตัวบัดนี้แม่เลยหัวแต่มาซื้อแม่หัวแต่มาซื้อนี่
ครับ
มาซื้อได้2 ปีนี่ พอซื้อแล้วบัดนี้เพิ่นปลูกมันแม่นบ่แต่กี้แม่ก็เลยเอามันออกเพราะว่าเพิ่นปลูกไว้มันก็บ่ได้แม่ บ่ได้นี่บัดนี้แม่ก็เลยว่าเอ้า สิมาปลูกมันอีกบ่ได้ดอกว่าซั่นแม่ว่านั่นก็เลยว่า ตาว่าซั่นดอก ก็เห็นเพิ่นนั่นอยู่ในบ้านนี่ล่ะเพิ่นปลูกบักลิ้นจี่ ก็สิสั่งเอาบักลิ้นจี่ก็เลยว่าจั่งซี้ก็เลยสั่งเทื่อที่แรกก็200 250บัดนี้ก็เลยปลูกมันบ่เต็มแม่นบ่เลยสั่งอีกเทื่อสองก็250มันเลยเป็น500ต้น
ปลูกลิ้นจี่500ต้น
แม่นเป็นหมากเบิด
ครับ
น้อยๆแน่ๆก็เป็นหมากเบิดปีกายนี่
หลังจากปลูกลิ้นจี่แล้วมาพวกนี้มาผสมผสานยังไงครับ
มาผสมผสานที่บัดนี้เพราะว่าที่เจ้าของเก่าเพิ่นก็ขุดไว้แล้วแม่นบ่ บัดนี้อันนี้แม่ก็เลยมาขุดใหม่ก็เลยมารื้อใหม่นี่ล่ะตอนแรกแม่ก็เลยเลี้ยงกุ้งฝอยเด้นี่น้องนี่ พอเลี้ยงกุ้งฝอยบัดนี้แม่ก็เลยไปซื้ออีกไร่หนึ่งอยู่หั่น บัดนี้หม้องนี้ก็เลยปล่อยปลาผสมผสานมีเบิดซุแนวปลานี่ปลาค่อปลาหยังมีเบิด บัดนี้แม่ก็เลยไปปล่อยหนองกุ้งพุ่น หนองกุ้งพุ่นพอปล่อยกุ้งแล้วก็ยามนั้นก็เลยว่าเอาตาว่าซั่นดอกซัวว่า ข้อยสิไปใส่มาขายคือลูกค้ามาจั่งซี้แม่นบ่เพิ่นมาซื้อไข่ บัดนี้ก็ บ้าเฮ็ดหม้องให้ข้อยอั่นเอามาพักไว้ซั้นก็เลยเฮ็ดหม้องพักนี่ล่ะ
มองกุ้งมาพัก
แม่น
ไปแม่เดี๋ยวไปขออนุญาตชมนะครับ เอาง่ายๆเวลาลูกค้าเพิ่นมาซื้อไข่เพิ่นเพื่อเพิ่นอยากกินก้อยกุ้ง
แม่นคันเพิ่นมาซื้อไข่แล้วบัดนี้เอ้า
ครับ แม่ก็เลยเอามาพักไว้นี่ละ
มาพักนี่
ครับ
บัดนี้พอซื้อกุ้งแล้วบัดนี้บักฮุ่งได้บัดนี้ <laughs> อยากได้บักฮุ่งอีกก็
<laughs>
เบิ่งมาเนี่ย
เบิ่งกุ้งแม่นะครับ โอ้
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
ปาด
พุ่นน่ะ
โอ้ หลายนี่นะแม่เนาะ
หลายแล้วพุ่นน่ะ อยู่นี่มันก็แปได้ครึ่งโลพุ่นตัวนี่
ครับ กุ้งสด
ๆ กุ้งสดๆ แล้วพุ่นน่ะ
ก็คืออันนี้แม่ใส่จากอันสาเฮาก็เอาอันนี้
แม่ แม่แล้วก็มาพัก นี่ ครับ บ่อพักมันซั่นเด้ ยามเพิ่นมาจั่งซี้ เขาเห็นแม่นบ่ล่ะ เอากุ้งให้แหน่ จัก 100 หรือจัก 50 บาทจั่งซี้แหน่ มันก็ได้กินง่ายแหม มันอยู่ใกล้หม่องอันนี้ เออ พุ่นน่ะ
บ้านกุ้งนี่แม่เลี้ยงในบ่อดินนี่แม่ให้อาหารเพิ่นบ่ครับ
ก็ให้แล้ว แล้วแต่คือพ่อให้ห้ำคือเก่า
ว่าครับ
แม่น บ่ได้หัวอาหารเด้
ว่าง่ายๆ นี่ห้ำนี่ใส่เลี้ยงสัตว์
แม่น
หมดสวนนี่
เบิดซุแนว
มีแต่ห้ำอย่างเดียว
มีแต่ห้ำ
บ่เคยมีอาหารเม็ดเลย
บ่ซื้อหัวอาหารเม็ดจักเทื่อ
โอ้
เนี่ย อันนี้ยามแลงแม่ก็จะค่อยเอาห้ำ เดี๋ยวนี้แม่นเอาห้ำมาให้กิน มันก็กินเลยนี่
สุดยอดแนวทางนะครับพี่น้อง
พุ่นน่ะ
โตก็บ่งามเนาะแม่เนาะ
งามแล้วพุ่นน่ะ
ครับ กุ้งนี่เฮาขายเป็นขีดบ่ครับ
แม่น ขีดละ 40 บาท
ขีดละ 40 บาท
แม่น
โลหนึ่ง 400
โลหนึ่งก็ 400
โอ้ คนกินดีบ่ครับแม่
กินดีตั๊ว เพราะคันมันแดดๆ สิก็ตำบักหุ่งจังซี่แม่นบ่ ก็กินกุ้งนะ เอากุ้งแหน่จังซี่แหม
ครับ
เอากุ้งพร้อม บักหุ่งพร้อม บักหุ่งก็อยู่นี่ กุ้งก็อยู่นี่
ที่แรกเลยตอนเลี้ยงกุ้งนี่แม่ปล่อยลงหลายบ่ครับ
แม่ก็ปล่อยลง แต่กี้มันก็บ่นี่ แม่ก็ปล่อยลง 3 โลนี่ล่ะ
ครับ
ก็
ปล่อยลงในสา
แม่น
3 โล
แม่น ก็ไปใส่มาก็เอามาลงจังซี่ล่ะ ไปใส่มาจากนี่หนองเจ้าของนี่
ครับ
หนองทางใต้นี่
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็บ่ได้ซื้อ
บ่
โอ้
บ่ไปซื้อใส่
สุดยอดเลย
เอาของเจ้าของอย่างเดียว
แสดงว่าบ่ได้ลงทุนเลย
บ่
ครับผม
ลงแฮง
โอ้ บาดพอมาปล่อยไว้เพิ่นก็ขยายไปเรื่อยๆ บ่ครับ
เพิ่นก็ขยายของเพิ่น เพิ่นก็ไข่ของเพิ่น บ่ได้เฮ็ดอิหยังมัน มันไข่ของมัน มันก็บ่อของมันเอง
เนี่ย ปลาบ่กินเพิ่นบ่แม่อยู่ในสา
มันหลายต่อหลาย มันก็กิน มันก็กินบ่เบิดเด้
ครับ
มันหลายต่อหลายแม่นบ่ล่ะ ก็สิว่าซั่น ใส่ขึ้นนี่มันก็ขึ้นอยู่แหม ก็สิว่ามันก็มีอยู่แหม หนองนี่ก็มีนี่
ครับ
ขนาดปลาหลายๆ นี่ยังมีกุ้งนี่
มีทุกหนองเลย
แม่น มีทุกหนองกุ้ง
ครับ ใส่แล้วเฮาก็มาพักไว้นี่นะแม่เนาะ
ก็มาพักไว้นี่
ครับ มีอยู่สามบ่อ
อันนั้นเป็นบ่ออันแหนแดงซื้อไว้ไก่ไข่
บ่ครับ
แม่น อันนึงเป็นปลาซิว
ปลาซิวก็มี
นั่นเด้น้อง บ่อ
ไสแม่ ปลาซิว โอ้ ปลาซิวแม่ก็เลี้ยงบ่
แม่น ก็เลี้ยง ก็เอามาพักจังซี่ล่ะ
โอ้
เอามาพักคือกัน
โอ้ คือสิสุดยอดแท้ครับ
เออ เอามาพักนี่ ยามลูกค้ามาก็สอนให้เพิ่นจังซี่ล่ะ ครับ เนี่ย อันนี้เป็นบ่อปลาซิวนี่
แม่คิดจังได๋แม่คือเลี้ยงปลาซิว
มันก็บ่ได้เลี้ยง ก็คืออยู่หนองเฮาแหม
ครับ
คือหนองเฮาแล้วก็ขึ้นมาพักไว้จังซี่แหม พักไว้คือกุ้งนี่ล่ะ
ครับ
ยามเพิ่นมา โอ้ย อยากกินหมกอันปลาซิวจังซี่
เพิ่นมีตามธรรมชาติอยู่แล้ว
แม่น เนี่ย
โอ้
มันก็เลี้ยงง่ายๆเด้ เฮาหว่านห้ำให้มัน มันก็ลอยกินเลยเด้
ครับ ยามสิเอาแม่เอาจั่งใดเนี่ย
ยามสิเอากะ คันมึงเอายากติ กูก็ด่างปลาซิวลง
โอ้ ครับ
จับขึ้นเทื่อเดียว
เอาด่างลงจุ่มลงนี่
แม่น เอาด่างลงจุ่มแล้วมันก็จับด่างเฮาก็ปลดเอาตัวบัดนี้
ครับ เผื่อบางคนอยากกินหมกปลาซิว
แม่น กินหมกปลาซิว โอ้โห อันนี้เป็นแหนแดงเฮาไปให้ไก่เป็ดซั่นเด้
ครับ
แม่ก็เลี้ยง
สุดยอด ไปแม่ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งไก่เบิ่งเป็ดนะครับ นี่ผักขะแยงนี่แม่ก็ปลูกไว้ ปลูกไว้หน้าอันบ่อกุ้ง
บ่อกุ้ง
ครับ ปลูกแบบง่าย
ๆ มันบ่หนีง่ายเด้ บัดนี้เราเบิ่งพุ้นน่ะ
โอ้ ขึ้นหลายนะแม่เนาะ
แม่น มันบ่หนี พุ้นน่ะ มันคุ้นคักคือหยัง
โอ้ เพิ่นขึ้นมาแฮงหลายหนึ่งนะครับ หว่านห้ำลงแป๊บเดียวหมดเลย
หว่านห้ำลงเบิดเดียวมี
ครับ เอาพื้นที่ 11 ไร่นี่เฮ็ดจักคนครับแม่
เฮ็ดกับพ่อสองคนเท่านี้ล่ะ
บ่ครับ
แม่น อันผู้ลูกชายลาวก็บ่มีแฮง ก็อยู่เทิงบ้านใหญ่พุ้นล่ะ
สองตายาย
เฮ็ดสองตายายนี่ล่ะ นี่ล่ะ ตาก็ตัดหญ้าจังซี่ล่ะ
โอ้
เช้าก็ตัดหญ้านี่ล่ะ
ครับ คุณแม่ผมขออนุญาตนิดนึง ปีนี้อายุเท่าไหร่ล่ะครับ
66
66
แม่น
โอ้
03 แหม
สุดยอด ยังแข็งแรงอยู่ อันนี้ก็สิเป็นเป็ดนะแม่เนาะ
แม่น เป็ดอีเหลียง
เป็ดอีเหลียง
แม่น
เป็นเป็ดแบบว่าที่เขาเอาไปลาบจังซี่บ่ครับ
แม่น เทิงเป็นเป็ดพันธุ์ไข่ เทิงเป็นเป็ดเนื้อ
โอ้
เฮาลาบก็ได้ เป็นเป็ดเนื้อ เป็นเป็ดไข่ ได้เบิด
แม่เลี้ยงไว้จักโตเป็ด
อยู่นี่มันสิเป็น 50 โตเท่าใดบุ
ครับ ประมาณ 50 ตัว
แม่น
ตามธรรมชาตินี่แหละ
ไปหากินตามธรรมชาติ ที่ว่ายามมื้อแลงก็จั่งค่อยได้กินหัวอาหาร ยามมื้อเช้าบัดสิปล่อยก็จั่งค่อยได้กิน กินอันอาหารเพิ่นล่ะ กินห้ำมันล่ะ
ก็ให้กินต้นกล้วยต้นหยัง
แม่น
เสริมไปนำ
เสริมไปแล้วเราก็กินของเราล่ะ เราก็สิบ่ค่อยกินดอกต้นกล้วย เราก็กินหญ้า เราก็อยู่จั่งซั้นล่ะ
ครับ ทีแรกตอนเฮาคิดว่าเฮาสิมาเฮ็ดผสมผสานนี่ แม่คิดบ่ว่าการเฮ็ดเกษตรผสมผสานมันสิสร้างรายได้ให้เฮา
เอ้า ก็อันก่อนมาซื้อแม่ก็คิดอยู่ คือในหัวใจในสมองแบบว่าคืออยากมันอยู่เกษตรแต่ใดแม่ ตั้งแต่กี้แม่ก็ไปค้าขายอยู่ขอนแก่น ไปปลูกดอกไม้แม่
ครับ
ไปค้าขายดอกไม้ มันก็เป็นเกษตรคือเก่าแม่ แม่นบ่ บัดนี้ก็เลยว่า บ้า ว่าซั่นว่าตา สิมาขายแต่ดอกไม้ซะมาเมื่อยแต่ว่าซั่นว่า ก็หนีคืนไปอยู่บ้านเก่านี่ อันนี้มันเป็นบ้านเก่าเด้ เป็นบ้านโนนสมบูรณ์ แม่ก็ไปอยู่น้ำพอง ค้าขายดอกไม้ มันก็เมื่อยเนาะ เฒ่ามาแล้วแม่ แม่นบ่ ก็เลยมาอยู่บ้านซั่นเด้ ก็เลยมา บัดนี้พออันนี้บัดก็ บ้า ว่าซั่นว่า คันเฮ็ดอันหนองปลาแล้วก็จะเลี้ยงไก่ซั่นเด้ ก็ไปเอาไก่นี่ล่ะ
ครับ
มาเลี้ยง
ไก่ไข่ไก่เนื้อมีหมดเลย
แม่น ไก่ ไก่ ไก่เนี่ย ไก่บ้านก็มี
ไก่ไข่แม่เลี้ยงจักโตครับ
300 โต
300 ตัว
แม่น
โอ้ เพิ่นไข่มาได้จักหน่วยครับ
ไข่มันก็ได้มื้อละเจ็ดแปดแผง
โอ้ เจ็ดแปดแผงพุ้นน่ะ
แม่น
แม่บ้านนี้มันไข่หลายปานนั้นแม่เอาไปขายไสครับ
บ่ได้ไปหาขาย
ครับ
แต่มื้อนี้ก็เบิดแล้วมื้อเนี่ยสั่งอยู่เทศบาล เทศบาลก็ห้าหกแผงแล้ว มันก็เบิดแล้วก็อนามัยอีก แม่บ่ได้ไปนี่ยากเด้
โอ้
บ่ได้ไปแล่นหาขายเขาโทรมาก็สั่งแม่เอาไข่ให้แหน่เด้อ เทศบาลก็สั่งแล้วมื้อนี้
ครับ
จะว่าเก็บแล้วให้เพิ่นแล้ว เก็บเทื่อนึงแล้วนี่
โอ้ เก็บไปรอบนึงแล้ว
แม่น ก็เลยบ่ทันได้เก็บอีกอยู่นี่
โอ้ นี่บ่ครับ
แม่น เนี่ย
แม่ขายแผงจักบาทครับ
แผงละ 100
แผงละ 100
แม่น
แสดงว่าแต่ละมื้อนี่เฮาก็สิมีรายได้ 700-800
ก็จังซั่นแล้ว เออ 700-800 เออ บัดนี้ก็เฮาก็หักไว้ก็ให้ไก่อีกเด้ มันก็กินเบิดมื้อละสอบ สอบละ 500 บัดนี้เอามันก็เหลือ คันได้
200-300
แม่น
แต่ว่าเรื่องการขายนี่แม่บ่ได้คิดยากเลย
บ่ได้คิดยาก บ่ได้คิดยากเลยว่า โอ้ มื้อนี้กูสิได้ขายบ่นอไข่ บ่ได้คิดเลย
ครับ
แต่ว่ามันสิคู่กันบ่เท่านั้น เออ มื้อนี้
ตอนตัดสินใจอย่างที่แรกแม่คิดว่ามันสิได้ขายดีปานนี้
แม่คิดว่ามันได้ขายดีแล้วบ่มีผู้เลี้ยงไก่ บ้านเฮาบ่มีผู้เลี้ยงเลย มีแต่แม่ผู้เดียวนี่ เลี้ยงไก่ไข่นี่
ครับ โอ้
แม่ก็เลยว่ามาอยู่นี่แล้ว คือว่ามันอากาศมันก็ดีแล้วแม่ก็เลยคิดอยากเอาเบิดซุอันซุแนว แม่เอาปลูกเบิดซุแนว แนวปลูกก็ได้
ครับ
ไข่หวานแม่ก็ปลูก
ซุมื้อนี้นอกจากไข่แล้วมีหยังได้ขายเป็นรายได้รายวันนี่ครับ
ก็มีไข่ แล้วก็มีกุ้ง มีปลา แล้วก็มีบักหุ่ง นี่ล่ะได้ทุกมื้อ ทุกมื้อ ทุกมื้อเลย
เฉลี่ยได้มื้อละจักบาทแม่
เฉลี่ยติ สมมุติว่าไข่นี่มันก็ได้ 700-800 แล้วแม่นบ่ กุ้งก็สมมุติว่าก็ได้ขายมื้อละโลแม่นบ่ ก็ 400 บักหุ่งนี่ก็มื้อละสองถุง สองถุงสามถุง แล้วแต่มื้อจังซี้แหม เออ ก็แต่ว่ามันก็ได้ขายทุกมื้อ
ตกมื้อหนึ่งก็ 1,000 กว่าบาท
ก็สิ 1,000 กว่าบาทละ ห่าลางมื้อก็ได้ 1,500 ห่าลางมื้อก็ได้ 1,100 ห่าลางมื้อก็ได้ 2,000 ไปซะแล้ว
ครับ พออยู่บ่ครับ
แม่ก็ว่าแม่พออยู่อยู่แล้ว เออ คือมันบ่ เฮาบ่ได้ไปทำงานรายวันแหม ตั้งแต่ไปทำงานรายวันก็เบิดมื้อเบิดเว็นแม่นบ่ เฮาเก็บมื้อละ 100 200 มันดีแล้วเด้แม่ว่า บัดนี้ก็เหลือขายก็ได้กิน เหลือกินอีกก็ได้ขายแม่ แม่ว่า มันดี มันเลยพออยู่แหม
โอ้ สุดยอดเลยนะแม่เนาะ
นี่แหละ เออ มื้อนี้ทันได้เก็บอีกได้ไข่นี่ มื้อนี้
ครับ
ก็ค่อยๆ สิเก็บ
นอกจากอาหารเม็ดแล้วเฮามีอาหารลดต้นทุนให้เพิ่นบ่ครับ
อันไก่นี่
ครับ
บ่ แม่ให้มันกินตั้งแต่หัวอาหารอย่างเดียว
มื้อละกระสอบ
มื้อละกระสอบ กินบุฟเฟ่ต์เลย คือมาส่องเบิ่งมึงเบิดเดี๋ยวแม่ก็เอาให้
ครับ
แม่บ่ได้เอาอาหารอันอื่นมาเสริมให้มันกิน คือคันถ้าอันอื่นมาให้มันกินแม่นบ่ ลดต้นทุนนี่ หน่อยหนึ่งมันก็ไข่บ่ดีเด้ คันถ้ามันได้กินแต่หัวอาหารนี่มันสิไข่ดีเลย
ครับ
ไข่ตลอด
โอ้ เก็บมื้อละสองรอบ
เก็บวันมื้อแล้วแต่คันมาเบิ่งคันมันมีก็เก็บไป
บ่ครับ
แม่น คันมันมีแม่ก็เก็บ
อาหารเฮาก็เติมเรื่อยๆ
เติมไปจังซี่แล้วคันส่งเบิ่งว่ามึงบ่มีติมึงก็เติมให้มัน
ครับให้แล้วกินแบบบุฟเฟ่ต์เลย
ให้มันแล้วกินแบบบุฟเฟ่ต์เลย
โอ้โอ้แต่ว่าคอกแม่สะอาดแฮงเนาะแม่เนาะ
เอาคอกนี่บ่ให้มันจืดมันยังได้คือน้ำกินให้มันกินอยู่ทางนอกมันป้อนคอกอยู่ทางนอก
ตั้งแต่มาเฮ็ดแบบว่าเกษตรผสมผสานนี่เปรียบเทียบกันกับแต่กี้ตอนแม่เฮ็ดแม่ขายของเนาะ
แม่น
ชีวิตเป็นไงแตกต่างกันแฮงบ่ครับ
โอ้ยมันแตกต่างกันแล้วมันบ่เมียเด้นี่มันบ่เมียแม่นบ่คันท่าเมียจังซี่ บ้าเมียติมื้อนี้ก็นอนจังซี่แหม บัดนี้เช้าเมียก็เฮ็ดจังซี่แล้วเพราะว่าอยู่กับหม่องบ่ส่วนซุแนวแหมหม่องอยู่หม่องนอนหม่องกินอยู่นำกันเบิดซั่นเด้มันเลยสำบาย มันบ่ได้แล่นไปไส
ครับ มีอิสระพร้อม
มีอิสระบ่มีไผแล้วก็บ่อยากไล่อีกอยู่จังซี่แล้วสำบายเลยบ่ได้ยากอีหยังเลย <laughs> แม่ก็ว่าแม่สำบายบ่ได้ยุ่งกับผู้ใดแหม
<laughs> โอ้ระบบน้ำแม่ก็คือนี่ต่อมานี่เลย
แม่นอันนี้จากพุ่นละจากบ่อกุ้ง
ครับ
เอาขึ้นไปใส่บักลิ้นจี่บัดนี้น้ำอันนั้นน้ำเจาะก็มี
โอ้ทั้งหลังนี่ก็แม่นบ่แม่
แม่นแม่นตั้งแต่หม่องบ่อกุ้งนะ
ครับ
แม่นอันนั้น
หน้าเขาแม่นบ่
บ่เป็นของน้อง
โอ้หน้าเขาของเพิ่น
บ่เอา
ครับ
เมีย
มีจักหน่อยก็สิได้กินลาบเป็ดเด้นี่
ว่ากินลาบเป็ดแล้วจักหน่อยนี่ ทั้งเป็ดทั้งลาบทั้งไข่แล้ว
<laughs> ครับผม เอาแม่สุภาพครับตอนมาเฮ็ดที่แรกนี่ใช้เวลาโดนบัวกว่าแม่สิเฮ็ดแบบว่าเต็มพื้นที่นี่ครับ
ก็ปีนึงแล้วแม่ปลูกปีนึงอันเดียวเบิดเลยนี่ปลูกพร้อมกันเบิดซุแนว
บ่ครับ
แม่น
โอ้ใช้เวลา1 ปี
แม่นอันฮอดเดือนสิงหานี่เต็มปีเบิดซุแนวนี่
ครับ
เนี่ย
1 ปีมีของกินเต็มสวน
เต็มสวนเบิดนี่บักพร้าวน้ำหอมอันใดแม่มีเบิดบักเงาะก็ปลูก
ครับ
บักเงาะ
ถือว่าคุ้มค่าบ่แม่
แม่ก็ว่าแม่คุ้มอยู่แล้ว จักหน่อยอีกห้าบักเงาะเป็นหมากอีกก็สิเว้ย
สิกลายเป็นสวนผลไม้ขนาดใหญ่เลย ใช่ไหมเนาะ
สมมุติว่าปีหน้านี่สงกรานต์นี่มันก็สิเป็นหมากแม่นบ่นี่เป็นหมากบักแดงจึ้งครึ่งเลยล่ะนี่
ครับ โอ้ มาเริ่มเฮ็ดที่แรกตอนที่มันแปลนเอิดเติดจังซี่เมื่อยบ่ครับ
บ่เพราะว่าตอนนั้นเพิ่นปลูกมันไว้เนาะบัดนี้ปลูกมันไว้แม่ก็บ่ทันได้เฮ็ดหยังแม่นบ่แม่ปลูกนำร่องมันเลยเด้นี่
โอ้บ่ครับ
แม่น แม่ก้าวเอาเนาะก้าวจังซี่ก้าวจังซี่จากร่องมันไปเนาะแม่ก้าวปลูกเลยเด้นี่บ่ได้นี่เลยบ่ได้จังว่าสิเอาเท่านั้นเม็ดเท่านี้เม็ดเด้
โอ้บ่ได้ขึงเสือกบ่ได้หยังเลย
บ่ แม่ก้าวเอาเลย
ครับ
เอาที่หาคู่ก็มาปลูกเลยบัดนี้ก้าวไปจากนี่อีก ก้าวปลูกเลยแม่ หาลางหม่องก็ห้าก้าว หาลางหม่องก็สี่ก้าว
ครับ
ก้าวแล้วปลูกเลย
ปลูกไปตามคู่มันเลย
แม่น
โอ้
เบิ่งมันเป็นหมากเนาะ
ปีเดียว ปีแรกก็เป็นแล้ว
แม่น นี่ล่ะมันสิเต็มปี มันเดือนสิงหานี่ล่ะ
ครับ
เต็มปีเลย
เอามีเคล็ดลับจังได๋เพิ่นคือใหญ่ไวแท้แม่ บักลิ้นจี่
เพราะว่าเขาเอางานมาให้แล้วแหม
ครับ
เขาตอนมา เขาตอนมาแล้วแม่ก็บ่ได้ซ้ำเลยเด้ คือเขาตอนมา เขาตัดมาแล้วแม่เอามาลงปลูกเลย
บ่ครับ
แม่น เดือนสิงหามันฝนตกรินแม่นบ่
แบบว่าเอาแบบที่มันอยู่ในตุ้มนั่นล่ะ
แม่น อยู่ในตุ้มเขาตัดมาให้แล้วก็มาเอาลงเลย
โอ้ แม่บ่ได้ลงถุงลงหยังเลย
บ่ บ่ได้ลงถุงดำ
เอามาเสียบลงเลย
เอามาเสียบลงเลย ก้นพอท่วมมันก็เสียบลงเลย
เนี่ย คือเฮ็ดง่ายเลยครับ
เฮ็ดปลูกง่าย ปลูกบักลิ้นจี่นี่
โอ้
บ่ได้ซ้ำบ่ได้หยัง คนว่าคือบ่ซ้ำ บ่ซ้ำเฮ็ดหยังว่าซั่นดอก
เชือกก็บ่ได้ขึงแนวขึงหยังเลย
บ่ขึงบ่หยังเลย ปลูกเลย
ก้าวเอา
ก้าวเอาเลย แล้วก้าวไปจังซี่แล้วก้าวเอาเลย
ครับ อยากเสียบหม่องใดก็เสียบ
เสียบไปเลยแล้วก้นแม่ตะกี้มันมันแม่นบ่ล่ะ มันป่ามันเขาเจ้าปลูกมันไว้ คือว่า โอ้ย บัดรุ่นบ่ปลูกอีกดอกมันว่าซั่นดอก มันบ่มีราคาว่าซั่นดอกว่าเนาะ กับตาเนาะ ตาขนาดนี้มาข้อยสิสั่งบักลิ้นจี่เอาดอกมาปลูก ก็เลยวาจั่งซี้
ครับ
ก็เลยมาปลูกแล้วสั่งเพิ่นแล้วก็มาปลูกเลย
แสดงว่ารอบนั้นก็คือรอบสุดท้ายที่เฮาเฮ็ดมัน
แม่น
หลังจากขุดออกนี่ก็คือบ่มีแล้ว
แม่น บ่มีเลย
ครับ
ก็มีแต่ปลูกกล้วยปลูกหยังไปเลย ปลูกบักลิ้นจี่มันก็เป็นหมากเนาะ โอ้ย แดงครึ่งๆ อยู่ตอนซ้อนค่ะ ก็หยังนี่แม่ มันย้อยลงแม่
<laughs>
บางสงกรานต์นั่น
ปีหน้านี่ยังสิดกเนาะแม่เนาะ
จังว่าแม่ว่าอยู่
ครับ
มันสิดกละปีหน้า
โอ้ ลิ้นจี่ปลูกง่ายเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับนี่เนี่ย ดีกว่าสิ มันทุเรียนมันก็ปลูกยากนะแม่เนาะ
ว้าย ทุเรียนปลูกยากแม่บ่เอา
ครับ
ตายเบิด
นี่กล้วยคุณแม่เลยครับนี่ครับ กล้วยหยังครับแม่
กล้วยหอมลาเวนดิช
ครับ กล้วยหอมคาเวนดิช
เออ
สุก
หมากใหญ่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มีแต่
กล้วยนี่ก็ได้ขายอยู่บ่แม่
ขาย
บ่ครับ
แม่น
โอ้
แม่ก็ไป คันเพิ่นมาซื้อ แม่ก็ขายเพิ่นนั่นหวีละ 40 บาท หวีละ 30 40
ครับ แสดงว่าทุกอย่างนี่คือเป็นเงินหมดเลย
เป็นเงินเบิดแล้วก็พอได้ เพิ่นมาพ้อ เพิ่นเห็นป๊าด เห็นหมากใหญ่แม่นบ่ล่ะ เอากล้วยกันมาจั่งซี้แหม เออ มันก็หมากใหญ่คักให้เนาะ ทางนี้
ครับ
ป๊าด ทางแม่ว่าพุ้นน่ะ
เอาแม่สุภาพครับ อยากให้แม่เว้ากับพี่น้องในบ้านนี้ว่าตั้งแต่แม่เฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานมานี่มันมีข้อดีจั่งใดแน่ครับ
ข้อดีแบบว่า อันนี้มันก็ได้อยู่ดอกเนาะ มันก็ปีต่อปีแม่นบ่ แต่ว่ามันปลูกง่ายแม่นบ่ เฮาก็คือเฮาถ่าเอามันได้แหม ถ่าเอามันได้ว่า เออ เอาตกรอบปีมามันก็สิเป็นหมากจั่งซี้แหม แม่ก็เลยว่ามันดี มันดี มันสิว่าบ่ได้หลุบทุนแหม เอาไปปลูกบักทุเรียนมึงแม่กันบ่หลุบทุนโลด ปลูกบักทุเรียนนี่หลุบทุน ซื้อมาเท่าใดต้นก็ตายเบิด แม่ซื้อมาห้าต้นตายเบิด ขนาดใหญ่แล้วเด้นี่ เอามันเป็นคือตายนำ แม่ว่าจั่งซี้ เซา บ่ปลูกอีกดอกว่าซั่นดอก
ครับ
ปลูกกันมันบ่ตายเป็นนี่ว่าซั่นดอก คันไฟบ่ไหม้ คัน คนบ่ขุดมันมันบ่ตายเด้บักลิ้นจี่นี่แม่นเป็นได้ก็ยังปลูกเท่าใดต้นยังเบิดสู่ต้นแม่
ครับ
แม่ก็เงินมันอยู่ดอกว่ามันเป็นหมากไว้ให้
ปลูกที่มันดูแลง่าย
แม่น
แนวที่มันได้กินง่าย
มันแนวมันได้กินง่ายๆแนวมันคือต่อได้ว่าซะแม่นได้ปีละเที่ย มันก็ยังดีบ่ได้ลงทุนอีกเด้ ถือว่ามันนี่แล้วเด้นี่มันถ่าได้แล้ว เส้นลูกเส้นหลานพุ่นแล้ว สมมุติว่าเฮาตายหนีจากมันกับหลานก็มีลูกอีกก็ยังเขาได้กินตลอด
ปลูกเทื่อเดียว
ปลูกเที่ยเดียวแล้วเลย
ครับผม
ลงทุนเที่ยเดียวจากนั้นก็มีแต่ตัดหญ้าซื่อๆก็ว่าก็เฮ็ดปลูกกันนี่มันก็ได้มาได้กุ้งแล้วก็มาได้ไข่ได้บักฮู้จังซี่นะได้ทุกมื้อเด้นี่
ครับ
รายได้ก็พอได้กินได้อยากนั่นนะก็เหลือกินก็ได้ขายเหลือขายก็ได้กินจังซี่นะแม่ว่าน่ะมันเลยอยู่ได้ บัดนี้ก็แม่ก็บ่เน้นทางขายแห้งดอกถือว่าคืออยู่ได้จังซี่นะก็ ขายไปได้คือไข่จังซี่แม่นบ่ล่ะก็ตกมื้อละ700 800ก็มาขายกุ้งอีกก็มาขายบักฮุ่งอีกจังซี่นะแม่ว่ามันก็เลยอยู่ได้ สำบาย
อยู่พอกินพอเพียง
พออยู่แม่นว่าเศรษฐกิจพอเพียงก็ว่าได้ มีเบิดหัวจิงขอเก่งไข่เป็น ดอกกระจอกกระเจียวแม่มีเบิดนั่น <laughs> ปลูกเบิดซุแนวนั่นผักอีตอกอีตูมีเบิดบ่ได้ไปซื้อไส
ครับ เดี๋ยวเสียขอช่องทางการติดต่อแม่นะครับเบอร์โทรก็ได้
เบอร์โทร 092 767 6570
ครับผมเพื่อผู้ใดอยากมาเล่นน้ำนะแม่เนาะ
จ้า
ครับหรือว่าอยากมาซื้อไข่ซื้อกุ้งซื้อหยังสิละเอาอยากมาศึกษา
จ้ามันเป็นบ้านสวนแสนสุข
ครับเฟซมีบ่ครับ
เฟซกับแม่ภาพพ่อยง
แม่ภาพพ่อยง
จ้า
ครับผมโอเคมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ขอบคุณคุณแม่สุภาพนะครับที่ให้เยี่ยมชมแปลงแล้วก็
จ้า
ขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามรับชมรายการคลิปหน้าพอกันไหมครับพี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับ